เออะคาเดมี่
เนี่ยเพชรรุ่งโรจน์เพชรรุ่งโรจน์
พบกับเพชรนาเรืองสอรุ่งศักดิ์
พดุงชัยมวยไทยยิมหลานชายหลานชาย
ส่วนคู่เปิดหัวของเรายังไม่เคยชกกันที่ไหนมาก่อนนะครับที่นี่ครั้งแรกเลยนะครับนักชกมุมแดงครับเป็นนักชกจากอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดมาซ้อมอยู่ที่อุบลราชธานีเสียงปรบมือให้กับเพชรสุวรรณสิทธิ์ออสพิบูล และคู่ชกของเขานะครับจากทางอีสานเหนือครับเป็นนักชกจากอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภู
หนองบัวลำพู
เพชรรุ่งโรจน์พดุงชัยมวยไทย
นี่ อ่าสู้สู้ลาสู้
ยังไม่เคยชกกันมาก่อนนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับมาแล้วครับ เกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์เสาร์ที่สามพฤษภาคมเสาร์ที่แล้วเรางดไปหนึ่งนัดนะครับ เข้าสู่รายการปกติเหมือนเดิมครับเปิดตัวคู่แรกด้วยมวยพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามปอนด์ครับท่านผู้ชมเพชรสุวรรณสิทธิ์ออสพิบูลกับเพชรรุ่งโรจน์พดุงชัยมวยไทยยิมครับ
เดี๋ยวไปดูประวัติของนักมวยทั้งคู่นะครับเริ่มต้นกันที่ในชกมุมแดงครับทางด้านเพชรสุวรรณนะครับสิบเจ็ดปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับชกมาสามสิบครั้งครับชนะยี่สิบห้านะครับแพ้ไปห้าครั้งด้วยกัน ส่วนนั้นชกมุมน้ำเงินครับเพชรรุ่งโรจน์นะครับสิบเก้าปีครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับ มาจากอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับชกมาห้าสิบเอ็ดครั้งครับชนะสี่สิบเอ็ดเสมอหนึ่งและก็แพ้ไปเก้าครั้งด้วยกันครับ
ไม่เคยชกกันมาก่อนครับมุมแดงเพชรสุวรรณซ้อมอยู่ที่ค่ายหนึ่งชัยวัฒน์นะครับอยู่ที่อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานี ชนะเกวียนบอย เป็นนี่มวยไทยที่นี่นะครับอ้อมน้อยส่วนเพชรรุ่งโรจน์จากศรีบุญเรืองหนองบัวลำพูแต่ว่าไปซ้อมอยู่ค่ายสิทธิ์พดุงค่ายพดุงชัยมวยไทยยิมจังหวัดพิษณุโลก ชนะคะแนนสิทธิเอกสอไพรดำที่วิกหมอชิดมาครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนครับเสือกาวยาแนวโฉมใหม่สีเขียวสูตรเพิ่มสารทนกรดสามเท่าลดร่อนป้องกันราดำที่สุดของสตรีทแบรนด์ต้องที่นอฟ สยามสแควร์ซอยหกครับโทรศัพท์ก็ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ห้า หก เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ครับ นอฟ ดอท บี เค เค ครับ หลังคาซิงเกิลซีด้าจำหน่ายและติดตั้งหลังคาซิงเกิลซีด้าโดย King Ball Roof จำกัดสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ห้า สอง แปด สอง หก สี่ และก็ชุดกีฬากีฬาครับส่วนหนึ่งของคุณส่วนหนึ่งของเจ
อ่าเริ่ม
เอาละครับมาดูกันครับ คู่แรกครับ ของในการถ่ายทอดสดของเราในวันนี้ครับ นี่ก็เผลอแป๊บเดียวนี่มาสู่เดือนที่ห้าเกือบจะครึ่งปีแล้วครับพี่แก่ครับ
ครับ เดือนพฤษภาคมครับ แป๊บเดียวเร็วมากครับเวลาไล่หลังตลอดไม่มีไม่มีกลับหลังครับ นี่คือคู่เปิดตัวครับจากร้อยเอ็ดอีสานตอนกลางครับส่วน น้ำเงินเป็นอีสานตอนบนครับ หนองบัวลำพู ไม่เคยชกกันมาก่อนครับวัดใจดูระยะ วัดระยะดูใจอย่างเชิงกันไปก่อนครับ
ครับว่าแต่ว่าอายุเท่ากันใช่ไหมครับ
สิบเจ็ดกับสิบเก้าครับ
โอ้นี่แหละครับเสียวตรงนี้แหละครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
หน้าตาเหมือนกันเลยกลัวเป็นพี่น้องที่พลัดพราก
แล้วก็เป็นพี่น้องกันได้ด้วยนะครับ
ครับผม
อายุห่างกันสองปีครับ
ใช่ครับ แหม เอาละครับรูปร่างโครงสร้างในสูงยาวทั้งคู่แหมเสียหลักล้มลงไปนะครับ เป็นผืนเวทีใหม่นะครับได้รับการสนับสนุนจากท็อปทีมบ็อกซิ่งอุปกรณ์มวยไทยสายเลือดแห่งนักสู้ทุกเวทีครับขอบคุณเสี่ยหนุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆนี่เจอ ผ้าใบใหม่แบบนี้นี่ก็ต้องระวังนะครับอาจจะมีลื่นได้ครับต้นๆ
เอาครับ
อ่าใจเย็นใจเย็น
ขยับเดินเข้าหาก่อนเลยครับ เพชรเหมือนกันทั้งคู่ครับเพชรรุ่งโรจน์ครับมุมน้ำเงินครับทีไปก่อนครับ
ใจเย็นแพ็กใจเย็น
เพชรสุวรรณ ไม่ถอยหนีเหมือนกันครับเจอเตะมาเตะขึ้นไป
ก็ใกล้เคียงกันหลายอย่างครับ อยู่ที่เกมอยู่ที่จังหวะครับ สูงยาวอย่างนี้น่าจะเป็นประเภทเข่าดุดันท้ายๆเลยครับ
ขวาเจอขวานะครับพยายามจะเตะพับในครับไม่ถึง ซ้ายหน้าก็ไม่ถึงดีครับ ฮุกซ้ายและหมัดขวาตรงครับย่อไปเล็กน้อยครับแต่ว่าโดนไม่เต็มนะครับ ไปหลังแล้วเสียหลัก แข้งขวาดักเอาไว้ครับพยายามจะต่อยเลยครับ แหม พอนักมวยปล่อยของนี่แฟนมวยก็จะลุกฮือขึ้นมา
เอาครับ ขยับถีบซ้ายอีกทีครับเพชรรุ่งโรจน์ครับ
อ่าออกตัวทันแล้ว
เพชรไหนจะเข้าวินครับแต่ซ้ายหลุดไปครับ
ชนะเลิกชนะจะได้มีรายการบ่อยๆ
ขวาขึ้นมาครับของเพชรสุวรรณครับดูแล้วยังไม่เร่งรีบทั้งคู่ครับซ้ายไปครับเพชรรุ่งโรจน์
น้ำเงินนี่มวยเอกในค่ายเขาก็มียอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมนะครับเป็นพระเอกตอนนี้ครับ รุ่งขึ้นมาแรงรองแชมป์ปูนเสือด้วยครับมีอาจารย์ตากสัจพรเมื่อกี้มาถอดมงคลให้ด้วยครับ ส่วนเพชรสุวรรณก็มีเอกปัตตานีหนึ่งชัยวัฒน์ ส่วนคุณอภิบูลน่าจะชมอยู่หน้าจอทีวีฮะอยู่ที่สว่างวีระวงศ์หรืออยู่ที่ไหนที่ใดที่หนึ่งนะครับให้กำลังใจครับ
ก็ซ้อมอยู่ด้วยกันหมดนะครับสิทธิ์ออสพิบูลบังมัดครองตันหนึ่งชัยวัฒน์นะครับ สิทธิ์เจสองอย่างเงี้ยครับ
อ่า หมดลง
อ่าพักสักครู่เดียว ครั้งหนึ่งอ่ะเนี่ยครับจังหวะเตะขาครับเจาะยางครับเจอถีบครับ พยายามจะออกหมัดหนึ่งสองนะครับแต่ว่าขาไปเกี่ยวกันเองนะครับไม่ได้โดนหมัดครับ เพชรสุวรรณ แต่ก็ดีครับสองสองจังหวะเลยนะครับขอบพระคุณผู้สนับสนุนเพิ่มเติมนะครับในช่วงนี้ยังไม่เร่งรีบออกอาวุธครับขอบคุณยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
อ่าเอา นอกเลยนอกเลย นอกเลยจะได้นอกเลย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร จี เค ยี่สิบสี่ ตราเกล็กคูมีจำหน่ายตามร้านขายยาและเซเว่นทั่วประเทศเสือกาวยาแนวโฉมใหม่สีเขียวสูตรเพิ่มสารทนกรดสามเท่าลดร่อนป้องกันราดำ บริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายท่อ
อ่า
พี วี ซี และผลิตภัณฑ์ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพเยี่ยมรายใหญ่ที่สุดในประเเทศ
อ่า แข่งยาวแข่งยาว
รวมไปถึงสายยางสยามช้างทองสายยางเด้งไม่หักงอทนรถเหยียบก็ไม่แตกสนใจติดต่อสั่งซื้อ
เตะ เก อ่า
ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า เก้า หก หนึ่ง แปด หรือใน Lazada Shopee TikTok ครับ
เอาละครับดูกันต่อครับยกสองครับคู่แรกของเราครับ
โอ้ แข่งหนัก
ซ้ายอุ้ยจังหวะจะต่อยขวานี่ทิ้งทั้งไหลเลยครับเพชรรุ่งโรจน์ครับดีครับเพชรสุวรรณนี่ดึงหลบได้ครับซ้ายเคลียร์ไปก่อนขวาขึ้นมาครับเพชรสุวรรณขยับไปเตะขาครับเพชรรุ่งโรจน์
ได้จังหวะใส่แล้วครับตอนนี้ไม่มีไม่มีเบาแล้วครับ
อ่า ไม่ต้องลีลาไม่ต้องลีลาเอาความมันเข้าไปลูก
เพราะว่ายกแรกนั้นวัดระยะกันเรียบร้อย แบบฉบับมวยไทยห้ายกครับ ยังใจเย็นครับเพชรสุวรรณ
เอาความมันเข้าไปเออ
ดูจังหวะ สับศอกง้างมาครับยังห่างหน่อยครับทางด้านเพชรรุ่งโรจน์
พยายามจะเร่งให้ออกอาวุธนะครับถีบซ้ายครับ ยังพยายามสร้างจังหวะกันอยู่นะครับ
เออเต็มเต็ม
เนี่ยครับ ขวาไปก็ซ้ายหน้าโต้คืนมา
เออ
จะเล่นอนาคตไกลแหละครับออกแข้งซ้ายหน้าครับเพชรสุวรรณครับแล้วก็ขยับขยับแม่หมัดหมัดไม่ออกนะครับแต่ว่าเตะขวา
เออ
อืมเอาครับ ยังทันกันอยู่ครับใกล้เคียงกันอยู่ครับเตะซ้ายไปก่อนครับ เพชรรุ่งโรจน์เป็นฝ่ายขยับเดินเข้าหาส่วนเพชรสุวรรณนี่ไม่หนีครับเตะขวาไปครับ บล็อกได้ซ้ายคืนมาครับเพชรรุ่งโรจน์
เออ เออ
รุ่นพี่ครับเพชรรุ่งโรจน์สิบเก้าปีเพชรสุวรรณนั้นสิบเจ็ดครับ มาหาจังหวะบวก ขวาเจอขวาซ้ายหน้าครับเพชรสุวรรณ ดูกับ เตะซ้ายเหมือนกันครับเพชรรุ่งโรจน์แล้วก็จับตีก่อนแล้วครับเพชรสุวรรณ
เออ
อยู่กลางเชือกครับกรรมการแยกแล้วครับแบบนี้
ประธานสุคนทปฏิภาคนะครับแยกออกมาครับ แยบซ้ายครับแต่ว่าไม่มีอาวุธติดตามครับ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับแม้ว่าจะเป็นช่วงยกหนึ่งยกสองครับ
เออ
กันอย่างต่อเนื่อง
สายพานตลอดสายพานตลอด
ออกแข้งซ้ายหน้าครับเพชรรุ่งโรจน์ เพียงแต่ว่าเกมมันยังไม่เร่งแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับ
สายพานตลอดสายพานตลอด
เดินเข้าไปครับง้างครับ
เออ
ซ้ายครับเป็นจังหวะเดียวกันที่เจอทีมสกัดซะก่อนครับ ค่อยๆขยับเข้าหาครับยังไงครับยับไปก่อน สับศอกอีกทีนึงครับวงในครับ
เออวงไหนดูดิดูดิ ดูดิ
เหมือนกันนะครับคู่นี้นะ
เอา
ชกละเอียดครับ
ดูดิวงไหนกินได้ปะ
ว่าจะไปแต่ละดอกแต่ละเม็ดนี่ถือว่าหลายช็อตเลยทีเดียวครับฉะนั้นต้องให้น้ำก่อนครับยกที่สอง
เอา หมดยกสอง เดี๋ยวมาต่อยกสาม เดินแทงเขาเลย
ดูภาพช้าครับ ยกที่ผ่านมาครับเตะขวาครับ ถีบซ้ายครับ จังหวะสับศอกครับเพชรรุ่งโรจน์ครับเตะขึ้นมาเตะคืนไปทันทีครับ
โอ้โห เต็มเต็ม
นี่ครับอย่างที่บอกครับมันใกล้เคียงกันมากครับ
แล้วก็เป็นมวยสเต็ปสไตล์เดียวกันซะด้วยนะ
อ่าเดินแทงเขาดิเออเดินแทงเขาดิ
เป็นกันเลยชิงเหลี่ยมชิง ยกที่สาม
เดินแทงเขาให้ลุงดูดิ
อีสานตอนกลางก็คือกางเกงสีแดงครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับน้ำเงินจากหนองบัวลำภูอำเภอศรีบุญเรือง
อ่า เดินแทงเขาให้ลุงดูดิ อ่า เออดูแทงเขาลุงดูดิ เออบินเลย
ครับยกสาม แข็งแข็งสู้วงในมาแล้วของทั้งคู่
เออ เอ อบินอย่างนี้ไหม
อ๋อตีก่อนแล้วครับซ้ายแล้วก็ตบด้วยขวาทางด้านน้ำเงินเพชรรุ่งโรจน์ถือว่าเป็นรุ่นพี่ครับ
เออ เออศอกเออเออเนี่ยเอา
เพชรสุวรรณ
เอาดึง
มันต้องสู้แล้วครับยกนี้
เออ
ไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะนะครับตัวเล็กที่ตัวใหญ่ครับตัวเล็กที่ตัวใหญ่ครับ
เออเอา เออ เออ เออ
ขวาง
เอาเออเขาก็กินได้แล้ววะ
โต้เหลี่ยมตีเข่าได้ ชัดเลยครับเพชรสุวรรณขอไปครับเพชรรุ่งโรจน์ครับ
อ่า เออเขา
ไปครับถีบซ้ายครับเพชรรุ่งโรจน์ครับ
อ่า ศอกเออเออเออ
เพชรสุวรรณเจอเจอ ศอกไม่สนครับ
เออ
ฝ่าเข้าไปขวางได้แต่ดูจังหวะวงในครับตีมาก่อนครับเพชรรุ่งโรจน์ครับตีคืนได้ครับเพชรสุวรรณ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออ
พยายามขวางไว้ตีซ้ายรับซ้ายขึ้นมา
เออ
โอ้ใจใจเย็นมากครับลูกขวางคำของเพชรสุวรรณครับขวางด้านขวาแล้วก็ตีเข่าซ้าย
เออ
เดี๋ยวต่อ แผนมาอย่างนี้ครับ
ศอกเออ
สามตี
เออดึงขึ้นคอ
จับและตี
ขึ้นเออขึ้นคอได้ขึ้นคอได้เออขึ้น
ถูกแขนติดแล้วครับ ทางด้านเพชรรุ่งโรจน์
ขึ้นคอได้เออ
เล่นบนได้ดีกว่าครับเพชรสุวรรณ
ขึ้นคอได้
จริงครับ จับตีครับ เพชรรุ่งโรจน์ของดีตีได้ก่อนนะครับแล้วก็เจอขวางแบบนี้
เออ ยายเขาขวางนายายขวางนาได้ยายขวางนาได้เออนั่นละกันไว้เออ
พยายามขึ้นมาบอยครับเพชรรุ่งโรจน์ไม่ให้เพชรสุวรรณตีได้ถนัด
ยายขวางนาได้ อ่าทิพ
ซ้ายครับ
เออเออเบิ้ลเนี่ย
ซ้าย ซ้ายขึ้นมาสองแข้งครับ ขยับต่อ เตะขวาครับเพชรสุวรรณเจอตั้งศอกไว้ครับถึงตัวตีครับ
เออศอกอุ้ย อย่าหมุนค้างอย่าหมุนค้างเออหมุนกันมายายขวางนาได้เออนั่นแหละ
แผนของเพชรสุวรรณคือเดินถึงตัวนี่เจอเสียบคืน
เออผ่านเออเอา
เป็นเกมตัวเกมวงในครับเพชรสุวรรณไม่สนแล้วตอนนี้ครับตีใน
ศอก
เอาให้ถูกส่งแล้วครับจังหวะ
เออนี่ละเล่นฝีมือเออศอกนั่นแหละแม่เออ
ถึงตัวแล้วครับเพชรสุวรรณถึงตัวแล้วหาลูกขวางครับ
เออกันไว้กันไว้เออกันไว้ กันไว้เออ
เหลี่ยมมวยทรงมวยครับจังหวะยังตีไม่ได้ก็จริงแต่ว่าทางด้านเพชรรุ่งโรจน์
เออนั่นแหละ
เริ่ม
เออเออ
ของรุ่งโรจน์ครับ
เออ
แข้งซ้ายหน้าดีครับเพชรรุ่งโรจน์
เออกันไว้ยายขึ้นขวายายขึ้นขวาได้
สุวรรณจับได้ จับได้แต่ว่า
ยายขึ้นขวาได้เออนั่นแหละยายขึ้นขวาได้
พยายามตีเข่าอยู่ครับตีเข่าซ้ายครับเพชรรุ่งโรจน์ตีขวาโต้ นะครับทีมงานของเพชรรุ่งโรจน์บอกให้คล้องนะครับ
เออนั่นแหละ
ศอกขวา
เออนั่นแหละเออเออยายขึ้นขวาได้เออยายขึ้นขวากันกันไว้กันไว้
ศอกซ้ายครับ ได้ตี เข้าขวา
กันไว้เออนั่นแหละ
โอ้นี่ครับดุเดือดเลยครับคู่แรกเรา
เออศอก
มาครับเพชรรุ่งโรจน์
เออนั่นแหละ
เพชรสุวรรณยังเฉย
เออเออนั่นแหละเออขึ้นขวาดึงเออนั่นแหละ
ตีมาก่อนครับเพชรรุ่งโรจน์ ล้มไปทั้งคู่
เออ
ลุกลุกครับลุกมาลุกก่อนครับเพชรรุ่งโรจน์เพชรสุวรรณต่อเพชรนำหน้าครับ
เอาเทียบเทียบเทียบไปกันสกัดดาวลูกนี่
ในสังกัดของศึกเกียรติเพชร
เออศอก
ศอกกระแทกนี่คือ
เออศอก
ความหลากหลายลูกศอกตั้ง
เออศอกเข้าตีนั่นละเออ
มาละ
ดูภาพช้าๆชัดๆนะครับขอบคุณกระเป๋าลิงกี้ครับกระเป๋าแฟชั่นที่ลงตัวกับทุกวันของคุณกระเป๋าที่ออกมา
อ่ายกที่ สี่แล้ว อืมเอา นี่ศอก
มาเพื่อใช้งานจริงนะครับซึ่งมิสเตอร์ปองแชมเปี้ยนก็ใช้อยู่ด้วยนะครับกระเป๋าลิงกี้ครับ
โอ้โหบ่โดนกันมาละ
ก็สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ทุกอย่างเลยนะครับหรืออยากจะ
อืม
สั่งตัดที่ลิงกี้และตีแบรนด์ของตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสอบถามไปที่ศูนย์เก้าสองศูนย์หกห้า
อ่ะ ยกที่สี่ลูก อ่า
หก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 
อย่าเขาขึ้นคอได้
โตโต้ครับขนส่งเคลื่อนไหวไทยแลนด์นะครับ
ป้องกันเขาอย่างเดียวอ่าทีบ
คอยบริการรับไว้ทุกค่ำคืนครับ
ทีบสกัดไว้เออเล่นฝีมือ
รวมไปถึง
เออ
ข่าวครับ แลรถครบที่เดียวครับคุณ
เออเอาลองดูดิลองดูเขาดิ
รอยลักษีพา
เออ
เคลือบเซรามิกครับต้อง
เออบินบินเอาเว้ยบินได้บินได้เว้ย
เอาละครับมาดูกันต่อครับ
อ่า
เดือดกันต่อครับกรรมการเตือนเชือกทั้งคู่ตีครับเพชรรุ่งโรจน์ตีขึ้นไปครับเพชรสุวรรณ
เออ อ่าเออยายเขาไล่ก็ได้เออขึ้นคอไว้ขึ้นคอไว้เออ
เดิน หนีไม่ออกก็ต้อง บีบวงในตี
เออ
ก็จะสู้ในนี่ต้องมีอาวุธเสริมเลยนะครับเพชรรุ่งโรจน์
เออเออ
ขวา
เออนั่นละกันไว้กันไว้กันเขาไว้กันไว้กันไว้นั่นละนั่นละกันไว้เออ
ซ้ายแต่ว่า ดูครับ ตี ไม่ได้ เลยครับขวางคำแล้วจะเสียบซ้ายเนี่ยครับ ว่าดูป้ายหน้าขวางคำแล้วอยู่เลยเหมือนกันแต่ว่า
เออนั่นละเขามาโดนเขาเอาเออนั่นละ
ปลายปีครับ
เอาพาบินเออพาไป
จับยังไงก็ตีได้ครับมวยเข่าอาชีพ
พาไป ไม่เป็นไร
ชนะได้เปรียบแหละครับจังหวะนี้ของเพชรสุวรรณ
เออ เออนั่นละแข็งยาวเออนี่มากันไว้เออ
เพชรสุวรรณพอจับได้ก็ตีเข่าขวาครับ
เออกันไว้กันไว้นั่นละ
แล้วก็ซ้ายครับก่อนจาก เพชรรุ่งโรจน์
เทียบ
ต้องมีความที่
เทียบเออสอง
งัดศอกเลย
เออเขาเออนั่นละเออเอา
ศอกซ้าย เพชรสุวรรณตีได้ไหม
เอาเอากันไว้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 นั่นละเออ
พยายามถึงตัวตลอดครับ เพชรสุวรรณแยกมาก่อนครับ
กันไว้เทียบเทียบเทียบดิ
ไป เดินเริ่มต่อยมาเตะซ้ายเตะ
เอ้ย เออเออเออสามโอ้โอ้สามดอกในขาดแล้วเออ
ตีเข่าด้วยครับ
เออ
แม่แต่ถึงตัวตีคืนไปครับเพชรสุวรรณ
เออ
ได้เหมือนกันครับจังหวะทั้งโดยเฉพาะลูกซ้ายครับ
เออดันละทีไปเออยาวละเออหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ ลูกนี้ จังหวะค้ำค้ำขยงขยง
หมดแล้วหมดแล้วกันไว้แล้วหมดแล้วหมดแล้วเออ
ตีไม่ได้ครับ ขาซ้ายของเพชรรุ่งค้ำเอาไว้
เออเทียบเทียบกันทีแรกเทียบอ่านั่นละเออเทียบอีกเอ้ย
ออกแข้ง
เอ้ยนั่นละเอาหมดแล้วนะเอา เออ
เข่าซ้ายของเพชรสุวรรณครับ
เออกันไว้กันไว้กันไว้อย่าหันข้าง
เข่าขวาครับ ไปเอียงข้างไม่ได้เหมือนกันนะครับเพชรรุ่งโรจน์
เออกันไว้นะ
มวยไทยของเรา
สองเออเออนั่นละ
เยอะมากครับมันมีปัจจัยแวดล้อมหลายอย่างครับ
เออเออกันไว้เออนั่นละเออสิงตีก่อนสิงตีก่อนนั่นละได้แล้ว
พยายามจะตีเข่าตีเข่าเพชรรุ่งโรจน์ยกเข่าขวาบัง
เออได้แล้วเอาเทียบเทียบ
มาก่อน โอ้
เออสอง
เหลือเยอะครับโอ้โหปักศอก
เออสองสองดอกแล้วเออพอยัง
ถึงตัว
เอาเออเขาเราตีมาได้อะเอา
เพชรสุวรรณถึงตัวครับล็อกไว้ก่อนครับแยกครับแยกออกมา
โอ้ไม่กลัวแล้วครับลูกศอกของเพชรรุ่งโรจน์ครับเพชรสุวรรณ
เทียบเทียบ เออนั่นละเหมือนแล้วนะเหมือนแล้วเออ
สู้แล้วครับ วิ่งหนังเหนียว
เหมือนแล้วนั่นละตีขึ้นพอตีมาขึ้นแล้วนั่นละเออยกเขามาขึ้นแล้วเออ
แต่ยากแต่ว่าลูกทรงลูกขวางลูกค้ำนี่แหละครับ
เออเทียบเทียบดิ
แต่ก็ประเภทถอยหลังไม่ดีนะครับจับตี
เทียบเออสอก มาบ่ได้
โอ้หมุนออกข้างหมุนหลัง
บ่ได้อย่าหันข้างอย่าหันข้างอย่าหันข้าง
โอ้
อย่าหันข้าง
วงในเหลี่ยมเข่านี่เหมือนยอมเลยครับทางด้านเพชรรุ่งโรจน์
เอาเทียบ
ยิ่งเบียดเสียดสีไป
เออเอาเอานั่นละ
ยิ่งเห็นความแตกต่างครับ
เออนั่นละเขา
ยอมหรือยังครับ ก็พยายามอยู่ครับทางด้านของเพชรรุ่งโรจน์แต่ตอนนี้เพชรสุวรรณเนี่ยเริ่มครับ เริ่มฉายได้สวยๆ
เอาละเอาพอ เมื่อกี้อย่าหันข้างอย่าหันข้างเอาไหม
ปุ๋ยตรานก
ฝีมือ ยกที่ห้าเล่นฝีมือ
ดูภาพช้าครับเตะซ้ายครับ พยายามตีเข่าครับแต่ถึงตัวแล้วตีครับของเพชรสุวรรณครับ
เล่นฝีมือเล่นฝีมือยกที่ห้า
ตั้งศอกครับเพชรรุ่งโรจน์ครับเตะซ้ายครับ กว่าจะถึงตัวเนี่ยมีศอกมีแข้งครับแต่พอถึงแล้วเนี่ยมันไม่ดิ้นครับเจอขวางหน้าครับนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ ต้องบอกว่าเป็น ทางด้านเพชรสุวรรณนี่ทำได้ดีมากๆครับ
เพชรสุวรรณนี่เคยชนะเกรียนบอยแฟมิลี่มวยไทยเอาไว้ครับที่นี่อ้อมน้อยคือฟอร์มล่าสุดของเขาด้วยนี่
อ่าทิป
อีกครั้งนะครับ
เออนั่นแหละเออเล่นฝีมือ
มั่นใจ ยกสุดท้ายครับ ครับ
เออนั่นละ
ประเภทไหนก็ต้องเกมนั้นนะครับรู้เขารู้เรารบ
เออทิปเออนั่นละเออนั่นละเออเออ
ชนะ
ลอยหน้าลอยตารับศอกก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับทางด้านของเพชรสุวรรณ
เออนั่นละ เออนั่นละบินได้แล้วนะเออ
เพชรรุ่งโรจน์ไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะ มันเป็นไปได้หมดแหละครับ เพชรสุวรรณไม่เดินเพชรรุ่งโรจน์ได้ได้สร้างจังหวะแต่ว่าโดนโดนจับ
เออนั่นละเออ
จับนี่คอหายไปเลยครับคอหายไม่พอหัวหายไปด้วย
เอาครับแต่ยังต้องสู้ต่อครับท้อไม่ได้ครับ
เออเออนั่นละเออสามแข้งแล้ว
ซ้าย สามไปสองแข้งครับพยายามเจาะอยู่แล้วตีครับ
เออนั่นละ อืมอ่า
เอา ความต่อเนื่องต้องมีครับ
จะไล่ทันหรือไม่ฮะต้องขยันอาวุธนะครับเพชรรุ่งโรจน์ครับ
เออสอง
ต้องหาวิธีครับ
เออ
ไล่ขึ้นมาครับ เสียงเชียร์ยังมีครับ ประตูเปิดชัยประตู
เออ
สักทีเดียวเอาเพชรสุวรรณมาก็พยายามโต้เหมือนกันครับมานี่ฮะ มวยไทยมีทรงมีศาสตร์มีศิลป์ จังหวะของเพชรสุวรรณผ่อนลงแล้วครับ
เออ
ไปครับเจอศอกขวาของเพชรรุ่งโรจน์ ขวาตีเข่าซ้ายครับเข่าขวามาเจอขวาโต้
เออ หันข้าง
ก็ไม่ควรผ่อนนะครับทางด้านของเพชรสุวรรณเพชรรุ่งโรจน์เกมมันบีบครับงัดศอกมา
เออ
เข่าขวาครับ เสียงเชียร์ยังอื้ออึงอยู่
อืมเอาครับโอ้เดี๋ยวดูจังหวะแกะครับ เหนียวแล้วคู่ครับสองเข้าไปครับ รวบแล้วตีไว้ครับธนาเพชรสุวรรณตีอีกทีครับ
โอ้หันหลังเลย
มั่นใจในเกมเหมือนกันครับมาดูที่เพชรรุ่งโรจน์นะครับลูกศอกตั้งให้แม่นๆเลยครับ ตั้งแม่นๆครับมามันฉิวมันเฉียดแต่ว่าลูกจับแล้วตีนี่สำคัญครับ พละกำลังก็สำคัญแล้วครับ นุ่มรู้สึกว่าจะมีเลือดไหลหรือเปล่านะครับของทางด้านเพชรสุวรรณครับ
เตะ
เออ
ครับ
เออ เออ
ประธานสุพลทัพปฏิภาคแยกอาราม ยังมีเวลาครับห้าสิบวินาทีครับ แม่พยายามจะงัดศอก ทำไมงัดศอกเข้าไปทีไรมันจะแฉลบออกซ้ายออกขวาตลอดเลยครับ ยังไม่แม่นเป้าพอครับเพชรรุ่งโรจน์
เอาครับเดินครับสับศอกนี่ครับคือตั้งศอกเข้าไปนี่มันไม่แม่นครับพอไม่แม่นนี่ก็เจอล็อกเจอรวบไปหมดครับ
หรือว่าแกหลบเป็นครับ ศอกไม่อะโอ้โหแกมีตั้งศอกไว้กันตีเข่าเข้าไปครับแพ้ชนะไม่รู้ เร่งเกมครับเสียบเข่าซ้ายครับเพชรรุ่งโรจน์ตีเข่าขวา เอาไว้ก่อนเอามันไว้ก่อนครับมาดูครับเพชรสุวรรณเองเออเนี่ยมีหลายซิบซิบครับมันฉลับครับคุณต๋องโดนแถวหน้าผากแล้วตอนนี้ครับ
อ่าเอาละครับเริ่มแฉลบใกล้เข้าไปเบ้าตาทุกทีนะฮะ พยายามนี่พยายามอย่างที่สุดเลยนะครับเพชรรุ่งโรจน์ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมาแล้วครับเป็นทัศนคติในการชกที่ดีมากๆหมดยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ
เต็มสูบเต็มที่แล้วนะครับ บนเวทีจบคือจบครับเกมกีฬามวยไทย มีโอกาสหน้าเจอกันใหม่นี่คือดาวรุ่งแห่งอนาคตของศึกเกียรติเพชรด้วยกันทั้งคู่ครับ มุมแดงนี่จากจังหวัดร้อยเอ็ดครับเพชรสุวรรณเพชรสุวรรณสิทธิ์ออดพิบูลน้ำเงินเพชรรุ่งโรจน์พดุงชัยมวยไทยยิม กรรมการบนเวทีดูคะแนนก่อนครับประธานสุดคนปฏิภาครบสามคนแล้วก็ ไปนู่นแล้วครับฝ่ายร้อยเอ็ดค่ายมวยของหนึ่งชนะก็อยู่สว่างวีระวงศ์อุบลราชธานีคือผู้ชนะครับเพชรสุวรรณสิทธิ์ออดพิบูลมาวันนี้โชว์ฟอร์ม
แดง